ยังไม่ได้นอนใกล้จะ 6 in the morning แล้วครับไม่ต้องรีบนอนนะฮะไปครับไปเอาวัคซีนพาสปอร์ตครับโอ้โหนนทบุรีไปแว้น ถ้าถึงแล้วแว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 วเดี๋ยวไปจัดการกันนะครับน่าจะได้นั่งรอสักพักแหละไป เรียบร้อยครับขอได้นะครับวัคซีนพาสปอร์ตเพราะว่าผมบินคืนวันที่8เลยนะครับก็คือเที่ยงคืนวันที่9ก็เลยได้เลยถ้าใครที่ยังไม่ได้บินภายใน3วันก็คือต้องมารับวันอื่นโอ้โหระบบแบบไม่ด่าละกันเพราะมันแย่เกินไปอะนะฮะแล้วอย่างวันนี้ครับคือผมได้รับบัตรคิวต้องมารับตอนบ่าย 3แล้วตอนนี้เวลานะครับ 6:45 เพื่อมาเข้าคิวแล้วรับวัคซีนพาสปอร์ตตอนบ่าย 3แล้วกูจะไปอยู่ไหนมันมีให้ทำแค่ไม่กี่ที่นะฮะแล้วก็ต้อง require ตั๋วอีกแล้วผมก็เพิ่งแบบลงล็อกจะบินได้จะอะไรเงี้ยตั๋วสำเร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เวลานี้แล้วอะคือไม่ใช่ไม่หาข้อมูลก่อนนะฮะแต่เดิมเนี่ยสามารถทำที่สุวรรณภูมิได้แต่เขายกเลิกก็ต้องทอมาถึงนนท์แล้วก็ต้องรอไม่รู้จะไปไหนนะฮะตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับชีวิตอ้างว้างมากแล้ว 6:45 ด้วยไปไหนดีห้างก็ยังไม่เปิดไม่มีอะไรเปิดทั้งสิ้นนะฮะนอกจากร้านโจ๊กข้างทางดีนะที่ไม่มีเคอร์ฟิวแล้วเอ้ยชีวิตอ้างว้างเว้ย
Hi Mom สั่งอะไรกินอ่ะ
Except you ทุกคนเก็บของเก่ากิน
โอเค
So you have to order something.
โอเคเย็นตาโฟเฮ้ยใครอ่ะฮะ ใครอ่ะขึ้นมาทำอะไรเยอะไปลงมาข้างล่างไป อาจารย์ว่ามันนี่แม่เอาไม่กวนอาจารย์ไปลง กำลังอยากกินเย็นตาโฟเลยเพราะว่าเมื่อวานอิสระออกไปกินเย็นตาโฟร้านนั้นแหละคือร้านที่ฉันชอบกินร้านหน้าบ้านอิสระแล้วอิสระก็ใส่น้ำส้มลงไปในเย็นตาโฟแล้วมันโคตรจะน่ากินเลยพี่อาจจะพูดไม่ชัดนะครับเป็นร้อนไหนเมื่อคืนบอกวันคืนพุธแล้วทีนี้ตื่นมาแม่งบวมมากขึ้นเจ็บคือบอกว่าพูดไม่ชัดปุ๊บแม่งพูดไม่ชัดเลยแต่คือถ้าเกิดพูดชัดมันก็พูดชัดไปพี่จะสั่งเย็นตาโฟทางกาแฟก่อน
น้องปุ้งยังหน้ายังไม่ตื่นเลยตายังไม่ลืมเลยกินข้าวตายังไม่ลืมเลยแล้วดูใครเนี่ยดูใคร
ไม่รู้เหมือนกันนะชื่อว่าอะไร
ไม่รู้ด้วย ไม่รู้ทำอะไรครับกลับบ้านมานอนดีกว่าเนาะน่าจะนอนได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วก็ค่อยกลับไปไปรีบนอนรีบนอนทำเวลา
นั่งทำอะไร
ไม่บอก ความลับ
ขี้งกว่ะอ๋อกำลังแกะก๋วยเตี๋ยวอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ยกำลังแกะก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมดื้อวะ เนี่ยแกะก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่
โอ้ยที่สุดตา
อันนี้กับอันนี้เราต้องอุ่นอะไรก่อนวะ
มันต้องมีลำดับการอุ่นด้วยเหรอวะ
ก็อันไหนที่มันใช้เวลานานกว่าอันนี้แล้วกัน เอาคิดกันบ้าแบบนี้
ฉันไม่เคยคิดเลย
ฉันไม่เคยคิดเหมือนกัน
เห็นมีคนเตือนเรื่องฝาอันนี้ทุกครั้งที่พี่จอร์จแงะฝากับยางออกมาล้างพี่จอร์จไม่ได้ถ่ายสักรอบเลยวันนี้ก็เช่นกัน สมพรปากเย็นตาโฟอิสระพาหาเรื่องอยากกินเย็นตาโฟเลยเย็นตาโฟสายเกี๊ยวเปียกครับพี่จอร์จปรุงรสเรียบร้อยที่ชอบวันนี้มีความสุขมากเลยคือชอบในความกล้าของตัวเองที่บอกว่าไม่เอาปลาพอไม่เอาปลาปุ๊บได้กุ้งมาสี่สุดยอดเลยนี่พี่จอร์จไม่ได้สั่งกุ้งเพิ่มนะที่แรกเรากลัวไงเรากลัวโดนโกงไงนี่ต้องเอาเกี๊ยวกับบาเตงเดี๋ยวลูกชิ้นโค้งอ้ำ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  เจ็บปาก คำใหญ่ไปหมด สุดยอด วันก่อนมีคนบอกว่าผมทายแว่นถูกผมทายแว่นถูกมึงอันนี้ยังไม่ใช่อันนี้อันเก่ากู นั่นที่ไปตัดวันนั้นยังไม่ได้ห้ามอนดู ต่อวันแรกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่ เศร้าใจจริงๆเลย ทิตาเตโชลานธิดาแห่งสรรพสัตว์ฟุ้งฟิงอะไรประมาณเนี้ย something like this <laughs> จะจำไม่ได้มันยาวก็คือถ้าเกิดได้ยินนามสกุลก็คืออุ้ยแต่แล้วนี่นามสกุลเดียวพี่ฮ่องเต้แปลว่าจะต้องเป็นญาติแกแน่ๆเลยแน่เลยแน่เลยแน่เลย มั้งใช่หรอกจริงๆน่าจะเป็นน้องสาวเท่าที่พี่จอร์จได้ฟังกิตติศัพท์มาน่าจะชื่อว่าฮูโตฮ่องเต้กับโฮตูฮูโต พี่หมอพี่จะจำชื่อพี่หมอไม่ได้ว่ะกราบขออภัยแต่ของพี่จอร์จว่ามาเป็นแบบนี้ครับรีบวาดก่อนเลยเพราะว่าวันนี้พี่จอร์จอาจจะถ่ายน้อยเจ็บปากเดี๋ยวจะไปไอ้นี่ฉีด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 พื้นเป็นไล่ตะไคร่
Do you get deja vu ออก <laughs> มาอีกแล้ว ได้มาแล้วครับไอใบนี่นั่นแหละครับสงสารนะสงสารผู้ปฏิบัติงานทุกคนสงสารเจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติงานที่ต้องมารับนโยบายโง่ๆแบบนี้ทำไมเล่มนี้เราไม่ได้ตั้งแต่ฉีดวัคซีนครบทำไมเล่มนี้เราไม่ได้ตั้งแต่แรกนั่นแหละคำถามเดิมทำไมไม่ออกเล่มนี้ให้ทำไมต้องออกเอกสารอะไรก็ไม่รู้แล้วไปสแกน QR code อีกรอบนั่นแหละครับ <laughs> สงสารทุกคน ไป
โอ้ว้าว มาเราจะมาเล่นปืนฉีดน้ำกันเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับพี่จอร์จพามาดู อันนี้คือแม่ทำไปเมื่อวานแล้วแล้วเราก็มาทำต่อเป็นระบบ3กำลังใจ1หัวฉีด
มือสั่นนะเนี่ย
หกมือ
แรงต้านเยอะอยู่
เตรียมเล่น
นะ
อ๋อ ว้าว I feel the power ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ถึงห้องจอร์จเลยเนี่ย โอเค โอ้ตรงนี้สะใจมากเลยนี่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  อะไรนะแม่
Write your name อันเนี้ยที่มันดำ
<laughs> Write your name จัดให้ <laughs> ทีนี้ลบไงอ่ะที่เขียนไปอ่ะให้เขียนว่าอะไร
ไม่รู้อยากเล่นอะไรก็เล่น
เขียนชื่อฉันหน่อย
เขียนชื่อเธอเหรอ
ใช่ชั้น703
เฮ้ยทำไมสารมันเป็นยอยักษ์วะ
ก็กลับบ้านไง
อ๋อเขียนอะไรได้อีกวะ เป็นปากกาที่ควบคุมยากที่สุดในโลก ไอเด็กๆอ่ะที่เคยเขียนปากกาที่มันสั่นๆอ่ะใส่ถ่านแล้วงือให้มันเป็นเส้นแบบหนอนๆอ่ะไอ้นั่นยังคุมง่ายกว่านี้ <laughs> มานี่ insert
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีนี่ น้องแพรวกับน้องแพรแพรวแพรแพรวแพร
แพร อืม
มาเยี่ยมร้านบริวบาร์น้องบอกเฮ้ยมาหน่อยงามวงวานไม่ว่างจะไปอเมริกาไม่อยู่แล้วแต่ดันต้องมาตรงนี้ครับมาทำวัคซีนพาสปอร์ตเลยอ่ะมาได้โชคดีอ่ะเหมือนแบบ ไปบอกให้เขาเปลี่ยนปะเนี่ย
อะไรใช่
เออ
บอกให้เปลี่ยนที่ให้มาแถว
จริงๆฉันตั้งใจฉันอยากให้เธอ
ใช่
นี้
มา
จะได้แวะมาที่ร้านได้ อะไรอะไร ช่วงนี้ดู happy นะ
ไม่ <laughs> อกหักอยู่
อกหักอะไรอกหักอะไรเห็นบอกว่า
โอ้โห
move on เป็นวงกลม
เออ
มากินของหวาน
อ่ะมา
ร้านน่ารักจังเลยอ่ะ
ฉันเหรอ
บอกว่าร้าน
เมนูสวย
เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้สังเกตคุณแพรใส่ป๊อปมีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วิดูแล้วรู้เลยอ่ะ
เป็นแมสของแพลวเหมือนกันแพลว่าจะทักอยู่
นี่ ใช่ใส่ป๊อปมีเหมือนกันครับ
เพราะมีแมสค่ะ
โอ้โห ไม่ได้โฆษณานะ <laughs> แต่แบบเห็นแล้วรู้มาไหน
โอเค เออเลือกเองไหม
มีเมนูอะไรนำเสนอคราวที่แล้วพี่ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
เอาอันที่ยังไม่เคยกินเหรอ
ใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเลือกเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเลือกก่อน
ใช่ไหม โอเค
เติมน้ำตาลหน่อย นี่ ทุกเมนู คนคิดชื่อครับ
คนคิดสูตรค่ะ
คนคิดสูตรคนคิดชื่อ <laughs> อันนี้เป็นชาอะไรนะ
ฮันนี่ยูสุค่ะ base ชาเป็น jasmine
มีพริกเกลือด้วยนะแม่
มีพริกเกลือด้านบน
สดชื่นอ่ะแล้วไอ้ที่วางไว้ข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
ไอติมยูสุ
ไอติมยูซุ เฮ้ยทำไมลิ้นจี่มันแตกในปาก
มันจะมีลิ้นจี่บอมอยู่ข้างใต้
มีลิ้นจี่บอมอยู่ข้างใต้
ทำหน้าที่แทนไข่มุก
มันไม่ได้สัมผัสแบบไข่มุกเลยมันแบบมันแตกปุ๊ปุ๊ปุ๊หายไปเลยเหมือนกินอีกุล่ากินไข่ปลาแต่รสชาติไม่ใช่นะรสชาติเป็นลิ้นจี่นะ
ใช่ เออมันจะแบบโกโบริค่ะ
ชื่อโกโบริเหรอทำไมถึงตั้งชื่อนี้
เพราะว่า
มีความหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือโกโบริมันเป็นแบบพระเอกใช่ปะ ญี่ปุ่นใช่ไหมน้องก็เป็นยูสุซึ่งมาจากญี่ปุ่น <laughs> ฉันพยายามจะมีเหตุผล
พยายามแล้ว พยายามมีเหตุผลแล้ว
รอติดตามจะมีอังสุมาลินไง
เออ อ๋อแต่เดี๋ยวจะมีอังสุมาลินมาช่วงประมาณต้นปี
เราต้องกินคู่กัน
ใช
ใช่่
วันนี้ดูหน้าตาดูแบบหน้าตาดู Instagrammable มากครับแล้วดูลายข้างในลายยาคูอู้แล้วมันออสโมซิสกันอะยาคูหายไปหมดเลยแต่น้ำยังอยู่ข้างในนะนี่มันออสโมซิสกันอะ
อันนี้ลูกกบ
ไม่ใช่ <laughs> โอ้ดู
โทษโทษโทษ
ขายเขาดูไม่น่ากินเลย
<laughs> มันเรียกว่าตัวอะไรนะ
อ่ะ
เสาวรสไหม
ลูกออส
ลูกออสเออ
อ้าวเฮ้ย
<laughs> เม็ดเสาวรสเม็ดเสาวรส
และแล้วครับเทพเจ้าแห่งอัจฉริยภาพด้านความขี้เกียจก็จุติลงมาที่พี่จอร์จแล้วพี่จอร์จใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการค้นพบแล้วว่าวิธีการไหนที่เราสามารถที่จะขี้เกียจได้มากที่สุดและ high quality ที่สุดสังเกตดูเนี่ยพื้นตรงนี้เนี่ยจะเห็นเป็นเส้นๆคาบๆใช่ไหมครับเนื่องจากเรายังทำไม่เป็นเรายังสนุกกับการที่เราจะไล่มันไกลๆและไล่ไล่เป็นเส้นเหมือนเราเล่นเกมงูแต่ว่าอันเนี้ยเราคิดผิดเพราะว่าถ้าเกิดเราจะทำให้มันเนี้ยบเนี่ยเราอ่ะไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่จะไปยูเทิร์นกลับไปยูเทิร์นกลับได้ perfect ทุกครั้งมันจะต้องเหลือเนี่ยเส้นแหว่งๆแล้วสุดท้ายเราก็ต้อง double work เราก็ต้องมาทำอีกทีหนึ่งแต่นี่ดูตรงนี้ ดูโซนนี้ดูโซนนี้พี่จอร์จค้นพบแล้วซึ่งสัจธรรมแห่งความขี้เกียจครับจากเดิมที่เราทำท่าเช่นนี้ แบบนี้ อันนี้เทพเจ้าความขี้เกียจยังไม่จุติถ้าเทพเจ้าความขี้เกียจจุติแล้วจะอยู่อย่างนี้ ไม่เปลืองแรงไม่ปวดหลังไม่ต้องก้มไม่ต้องเล็งวนไปเรื่อยๆและที่สำคัญอย่ากดตรงนี้ให้กดโซนนี้เพราะโซนนี้อยู่ไกลตรงนี้ใช้แรงเยอะกว่าตรงนี้ใช้แรงน้อยกว่าเราก็แค่1 finger แค่นิ้วชี้ง่ายๆกดไป ให้น้ำเป็นลักษณะเปิดป้านนิดเดียว เพราะถ้าว่าป้านกว่านี้เนี่ยมันจะเบาเกินแต่ถ้าแค่ไปเนี่ยมันก็ทำงานนานคนขี้เกียจ ต้องป้าน แล้ววน และขอร้องเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าป้านแนวนอน อย่าเสือกถูด้านนี้นะครับโอ้ my god ถ้าป้านแนวนอนถูแนวตั้งนะครับสวนทางนะครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆ Easy as that กล้องอยู่ไหนวะเนี่ย Simple แค่นี้แหละ
แพรคิดได้ไงอ่ะว่าน้ำสับปะรดมันเข้ากับนมเปรี้ยวอ่ะ ลอง
ลองประมาณ50แก้วได้
50แก้ว
ก็คือทำเสร็จทำน้ำหนักขึ้นประมาณ5กิโลสำหรับทุกเมนู
ทั้งร้านนี้ 5 โลเจ้าของร้านบอกแล้วนะครับแลกมากับ5กิโล
พี่อิด ปักหลอดผิดด้าน ทำคอนเทนต์เหรอ สร้างคอนเทนต์เหรอ
แล้วข้างล่างก็มีไข่มุกที่มันเป็นแบบ
Rose boba mint boba แคลอรี่น้อยกว่าไข่มุก5เท่า
อ๋อแต่ก็ยังได้5โลนะ
ถ้าจะกินขนาดนั้นแล้วก็เด้อ
สองอันนี้สดชื่นได้ความตื่นเลยจริงๆเนี่ยถ้าร้านเปิดตั้งแต่แบบ 6:30 แล้วก็จะมาเลยนะ <laughs> แต่ห้างมันยังไม่เปิด
ตอนนี้เหมือนได้รับรางวัลเลยทำงานเสร็จแล้วเนี่ยทั้งร้านนี่ทำไปร่วมประมาณ 70% แล้ว แล้วก็อีก 30% นี้ยังทำไม่ได้เพราะว่ามีรถเพื่อนบ้านเราจอดอยู่ข้างล่างฉะนั้นถ้าเกิดเราทำเดี๋ยวมันจะลงรถเพื่อนบ้านเราหมดฉะนั้นก็เอาไว้ทำทีหลังตอนนี้นี่คือสัมผัสใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นทั้งชีวิตยังไม่เคยเป็นอย่างนี้นะที่แรกหยิบมือถือขึ้นมานึกว่ามือถือสั่นไว้แต่ว่ามือถือก็ไม่มีอะไรแต่เนี่ยพอขยับอะให้นึกภาพว่าเหมือนกับเราถอดสปริงปากกาออกมาแล้วเราจับไว้ด้านหนึ่งแล้วเราดีดหัวมันอะแล้วเราจะรู้สึกว่าปล่อยใช่ใช่แล้วเนี่ยเป็นทุกนิ้วเลย
แล้วถ้าถือมือถือเนี่ยมือถือจะสั่นไหม
มันจะรู้สึกเหมือนมือถือสั่นเพราะว่ามือเราสั่นแต่มือเรามันสั่น
อ๋อ
แต่นี่เหมือนได้รับรางวัลครับ อุ้ยทึกทึกเว็บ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 มีกล่องสอง timing พอดีเลยทำงานเสร็จปุ๊บได้ของขอบคุณครับพี่ ครับผมเดี๋ยวถ่ายตู้อันนี้รอมาอย่างนานเลย
แก้วต่อไป Never enough ไม่เคยพอไม่พอแล้วแก้วที่3 ไม่พอแล้ว หวานน้อยแต่ความ heavy ของครีม
จะเอาเป็นสายเดียว
ความ heavy ของครีมทำให้คุณตายได้ โอ้โหครีมเน้นๆอ่ะไม่ได้เป็นครีมแบบยุบยั่วคือเข้าไปแบบเป็นก้อนแน่นๆเลยแล้วแบบมี texture แบบสากๆนิดนึงไม่ได้ผิวนวลไปขนาดนั้น
หายใจได้
สรุปเลยก็คือเราไม่รู้จะเรียกอาการนี้ว่าไงมันอาจจะมีชื่อทางศัพท์วิทยาศาสตร์มั้งแต่ว่านั่นเราก็
ทำไมลูกบอกว่ามันไฟฟ้าสถิตอ่ะ
มันเหมือนไฟฟ้าอยู่ข้างในอ่ะมันรู้สึกตึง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 มันเนี่ยสองข้างเลยเป็นทุกนิ้วเลยมันน่าจะเกิดจากโดนสั่นน้อย สั่นมานานอ่ะ
ไวเบรตนาน
ใช่แล้วประสาทสัมผัสมันไปจำไปชินกับอันนี้ก่อนอ่ะแล้วพอมันอยู่เฉยๆมันเลยรู้สึกสั่นอ่ะ
เหมือนคนโคลงเคลงเวลาเมาเรือ
ใช่ฉะนั้นเราจะเรียกอาการนี้ว่านิ้วสปริงหงอย
หงอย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 
นิ้วสปริงหงอย
มาไอ้แก้วครับแก้วที่4 <laughs> อันนี้ชื่อ Love on Top ครับเขาแนะนำบอกว่าให้ยกดื่มเมื่อกี้มี burn ด้วยนะ
ยกตรงนี้ก็ได้
อ๋อเหรอ <laughs> โอ้ตายตายเขินเลยโอ้กลิ่นหอมมาก โอ้ชอบกลิ่นชาแรงๆอย่างนี้มากเลยเขาโรยชาข้างบนแล้วก็เผาไฟกลิ่นมันเลยแบบหอมขึ้นมาเมื่อกี้ตอนที่เขาเผาก็ได้กลิ่นแล้วนะอันนี้ก็ค่อนข้างขมแต่มันตัดเริ่มเปรี้ยวแล้วก็มากินหวานแล้วก็มาตัดขมตัดหมดแต่อันนี้บอกเลยว่าเข้ม
ลูกค้าชอบทานกาแฟก็จะแนะนำเมนูนี้ให้ลอง
ได้นะ อ๋อ ผมว่าคนชอบกินกาแฟก็น่าจอร์จก็น่าลอง นึกถึงจอร์จอีกแล้ว
เมื่อกี้พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นไปอาบน้ำใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็คุยงานประชุมงานลูกค้านิดหน่อยพี่จอร์จเลยอย่างชอบเลยไอ้ความปุบปับแบบเนี้ยคุยกับต้นกล้าคือต้นกล้าเนี่ยกำลังจะซื้อ Honda Civic เลยแล้วทีนี้ต้นกล้าก็ถามเรื่องจองรถเรื่องอะไรแบบนี้ปุบปับก็คือพี่จอร์จบอกต้นกล้าว่าเฮ้ยต้นกล้าต้อง compare กันนะเว้ยคือมีเซลล์ที่เขาคุยกับเราอยู่ก็จริงแต่ว่าเราต้องไปดีลที่อื่นแล้วเอามา compare กันอย่างน้อยก็วัดใจกันไปเลยต้นกล้าถามมาว่า ออกเลยปะล่ะ <laughs> ดอยอยากชอบเลยไปละไปแล้วนะแม่ <laughs> มัมวิเธอกัน ไปขึ้นรถ
ต่อแก้วที่5ครับ <laughs> อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
Naked
Naked เปลือยเป็นชาไทยผสม Earl Grey แต่ข้างล่างเป็นอะไรนะ
Black โกโก้
Black โกโก้3ชั้นชิม
คนยังแม่หรือไม่ต้องคนวะ
โอ้ข้างบนคือจะไม่หวานแล้วก็มันได้ความโกโก้ข้างล่าง เอาผสม นัวนะกลิ่นชาไทยพอมาซ้อนกับ Earl Grey แล้วมันแบบมันเหมือนกลายเป็นกลิ่นใหม่
ใช่
เจ้าของร้านบอกว่าใช่
<laughs> ใช่
แล้วก็ตบด้วยของหวานครับนี่ครับ
Guns N' Roses ค่ะ
Guns N' Roses
Guns N' Roses เพราะว่าอะไรคะคนตั้งชื่อ
มันสีดำ
เดี๋ยวก็นึกว่าฟัง Guns N' Roses
อ๋อไม่เคยฟัง ฉันฟังเคป๊อป
ฟังเคป๊อป
ฟังเคป๊อปโรสของฉันคือโรเซ่ กันของฉันคือกันอรรถพล
โอ้เราก็แบบ Sweet Child O' Mine
ไม่โรเซ่
ชิม
อย่างไรมิมบานใจขึ้นว่ะ
มิมบันพร้อมจะออกรถแล้ว
<laughs> Congrats ล่วงหน้าเลยว่ะอันนี้คือมา survey ดูนะครับแล้วก็เอาดีลกลับไป
ใช่
ประกอบการพิจารณา
การตัดสินใจ
ซื้อรถต้องไล่หาข้อมูลเยอะๆ
แต่ตอนนี้ค่อนข้างเขาเรียกว่าแน่วแน่แล้วก็คือเราอยากได้ Civic อะ
ขอบ 20
<laughs> อยากอันนั้นไว้ก่อนแต่เราอยากได้ Civic RS เราก็เลยจะมาดูดีลแล้วก็มาดูของจริงก่อนดูภายในก่อนว่าข้างในมันเป็นไง
โอเคไปเดี๋ยวพี่จะช่วยดู
ได้เลยโอ้โหนี่แฮชแบ็ก
เอ้ยนี่ตัวเก่า
อ๋อนี่ตัวเก่า
โอ้น่าจะหอมแน่ๆเลยอะดูท่าแล้วน่าจะหอมแน่ๆเลย อืม โอ้หอม
กินด้วยดิยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยถึงช้อนเอา
ไม่เคยกินล็อบสเตอร์คือแพลวคือตั้งชื่อและมีคำอธิบายเมนูเรียบร้อย
ใช่ ตั้งชื่อเมนู
แต่ไม่เคยกิน
ตั้งชื่อเมนูได้ยังไงยังไม่เคยกิน
ก็เห็นสีไงบอกแล้วว่าแบบ เออดีนะอร่อย
ใช่
เคยกินยังสรุปยังใช่ไหม
ไม่เคยกิน
แต่ตั้งชื่อไปแล้วนะไม่เคยกิน
ก็อร่อยนะ ไม่รู้ว่ามันอร่อย
อร่อยดิ
เออเค้กมันนุ่มว่ะ เยี่ยมว่ะ ใครทำวะ
เจ้าแม่ความโป๊ะจริงๆ ชอบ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 ดีดีดีอย่างนี้เนี่ยคอมเมนต์ชอบเลยชอบเลยโป๊ะโป๊ะดีแจกอะไรแทงไหมแจกอะไรแทงไหม
อ๋อแพรวพากรค่ะ PRAEWPAKORN ค่ะ088
ไปแล้วไปแล้วแพรแพรวบริวบาร์มีทั้งหมดกี่สาขาตอนนี้
4ค่ะ
มีที่
เดอะมอลล์งามวงศ์วานเซ็นทรัลลาดพร้าวเอสพลานาดรัชดา แล้วก็สเปลรังสิตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่สยาม
วันที่1 ธันวา
ใครอยากลองอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆมาได้ร้านน้องๆร้านน้องๆไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับก่อนกลับก่อน เจอกันเจอกันค่ะยินดีจ้ายินดีจ้า
See ya
ถึงบ้านแล้วครับ ต้นกล้ามันแซวบอกว่าต้นกล้าแม่งเกลียดสีแมสสีเสื้อพี่จอยว่ะ <laughs> ต้นกล้านี้น่าจะเรียบร้อยอยู่ที่ว่าจะพี่เซลล์คนไหนแล้วก็ศูนย์ไหนเท่านั้นเอง ฉะนั้นก็ช่วยน้องประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเซลล์หรือว่ารู้จักเซลล์ Honda ที่จุกๆอ่ะแบบจุกๆเลยเนี่ย DM มาหรือเม้นไว้ข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวให้ต้นกล้าไปตาม catch up นะครับผม วันนี้พี่จอยเท่านี้ Have a good day นะจ๊ะ อีกนิดเดียวก็เสาร์อาทิตย์ละโอ้อาทิตย์นี้ผ่านไปเร็วมากเลยเนี่ย
อิสระกับกล่องของเขา Have a good day people.